ซูโม่ ครั้งนี้ฉันไม่ยอมปล่อยแกไปง่ายๆแน่ คุณหลิว คุณซูมาถึงแล้วครับ จ้าขอบคุณนะคะ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ มาแล้วเหรอ นั่งลงก่อนสิ พวกเราไม่ได้คุยดีๆกันแบบนี้มานานแล้วนะ วันนี้มีโอกาสทั้งที ก็เลยอยากเปิดอกคุยกับเธอหน่อยนะ ฉันไม่มีเวลามาแสดงละครน้ำเน่ากับเธอหรอกนะ มีอะไรก็พูดมาเถอะ อืม ซูโม่เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ ฉันจำได้ว่าตอนที่อยู่โรงเรียนเธอเป็นคนที่เงียบและก็เรียบร้อยกว่านี้แท้ๆ คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลานั่นแหละ จงใจตั้งแก้วน้ำไว้ตรงหน้าฉันแบบนี้ โดยเฉพาะถ้าได้เจอกับคนเร็วๆ จะยิ่งทำให้เติบโตได้เร็วขึ้นน่ะ อืม ดูเธอพูดเข้าสิ เรื่องของความรักจะมาก่อนหรือหลัง ก็สู้ความเข้ากันไม่ได้หรอกนะ ฉันกับพี่เหยียนเจิงเรารักกันจริงๆนะ วันนี้ที่เรียกเธอมา เพราะอยากชวนเธอมางานแต่งของเรา อยากได้รับการอวยพรจากเธอน่ะ หยุดเถอะนะ ฉันไม่มีอารมณ์ไปร่วมงานแต่งของพวกเธอหรอกนะ ยิ่งไม่มีทางอวยพรพวกเธอด้วย ฉันไม่ใช่คนใจกว้าง ใจบุญขนาดที่จะอวยพรให้กับคนที่แค้นหรอกนะ ซูโม่ ฉันอุตส่าห์เชิญเธอมาดีๆ ทำไมถึงไม่ไว้หน้ากันบ้าง ทำไมน่ะเหรอ แค่นี้ก็ทนไม่ได้ซะแล้ว เมื่อกี้ใครบอกกันว่าจะเปิดอกคุยกันแน่นะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนล่ะ ต่างคนต่างมีงานต้องทำ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปมาหาสู่กันจะดีกว่า แล้วก็ ขอบคุณสำหรับน้ำนะ แต่ฉันไม่หิว จะเก็บไว้ดื่มเองก็แล้วกัน อืม แล้วก็นะ สิ่งที่พวกเธอเคยทำกับฉัน ฉันไม่มีทางลืมหรอกนะ หีซูโม่ <laughs> ต่อให้แกระวังฉันมากแค่ไหน ก็หนีไม่พ้นเงื้อมมือฉันหรอกนะ น้ำแก้วนั้นต้องมีปัญหาแน่ๆ แต่รู้สึกว่าปล่อยให้นั่นง่ายไปหน่อย เฮ้ย ช่างเถอะ ออกมาได้ยังปลอดภัย กลับก่อนค่อยว่ากัน รบกวนไปที่โรงแรม Red Emperor ค่ะ ครับ ก๊อกก๊อก เสี่ยวโม่เธอลืมการ์ดห้องอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ บอส ทำไมเป็นคุณล่ะ ฉันนึกว่าเสี่ยวโมโม่ซะอีก ซูโม่ยังไม่กลับมาอีกเหรอ เธอส่งข้อความมาเมื่อกี้บอกว่าออกจากบ้านหลิวยี่หรานแล้ว อยู่บนรถ น่าจะใกล้ถึงแล้วละมั้งคะ ส่งมาตอนไหน อืม เดี๋ยวยี่สิบนาทีก่อนค่ะ เธอคิดว่าจากที่นั่นมาที่นี่ต้องใช้เวลายี่สิบนาทีเลยเหรอ อยู่ที่ห้องคอยดูโทรศัพท์ไว้ ถ้าซูโม่ส่งข้อความมาหรือกลับมาให้บอกฉันทันที เสี่ยวโมโม่ขออย่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเลยนะ หลิวยี่หรานเก็บเบื่อโลกนี้แล้วใช่ไหม เอ๊ะ ฮะฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย กลิ่นอะไรเนี่ย ล็อก เอ๊ะ คุณ เออ หัวหนักจัง นี่มันเรื่องอะไรกัน พี่หลิว เรียบร้อยแล้วครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ หลิวยี่หราน เธอคิดว่าไม่ดื่มน้ำแก้วนั้นแล้วจะรอดไปได้เหรอซูโม่ เอ๊ะ เธอนี่มันซื่อจริงๆเลยนะ อืม อืม แกรก หลิวยี่หราน ฉันคงตาบอดไปจริงๆ ก่อนหน้านี้ยังคิดว่าเธอเป็นคนดีใช้ได้ แต่มาดูเธอตอนนี้สินางงูพิษชัดๆ อยากจะพูดอะไรก็เชิญ เพราะอาจจะไม่มีโอกาสให้เธอได้พูดอีกแล้วก็ได้ เธอทำอะไร ขอเตือนไว้ก่อนนะ ว่าอย่าคิดทำอะไรบ้าๆ ไม่งั้นคุณปู่ไม่ปล่อยเธอไว้แน่ <laughs> แล้วเธอคิดว่า ถ้าเป็นแค่ขยะแล้วตาแกนั่นน่ะยังจะปกป้องเธออยู่อีกไหม ว่าไงนะ หลิวยี่หราน เธอทำผิดกฎหมายเหรอ อืม ผิดกฎเหรอ ฉันทำผิดกฎตอนไหน เดี๋ยวเธอดื่มยาขวดนี้แล้ว ก็จะเป็นเรื่องสมยอมไปโดยดีเอง <laughs> ไม่สิ แต่เธอยั่วยวยอ่อยพี่ชายพวกนี้มากกว่า นี่ไม่ถือเป็นการทำผิดกฎหมายนะ เธอบ้าไปแล้วเหรอ ปล่อยฉันนะ หลิวยี่หราน ถ้าเธอกล้าทำอะไรฉัน แล้วถ้าฉันรอดจากที่นี่ไปได้นะ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่ เอาเซ แต่นั่นก็อยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเธอต้องมีชีวิตออกจากที่นี่ แล้วก็ เธอกล้าพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าทุกคนเหรอ <laughs> อือเออ เกรก ฟุบ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย กูเสียวไป ฟิว ซูโม่รอฉันก่อนนะ หาเจอยัง อีกครู่เจอแล้วครับ สัญญาณปรากฏครั้งสุดท้ายที่โกดังไม่ใช้งานแล้ว แต่ชานเมือง ตอนนี้สัญญาณหายไปแล้ว คิดว่าน่าจะถูกทำลายครับ คุณรีบ รู้แล้ว ฟูดฟิว แน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะที่รัก ครั้งนี้พวกมันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่ โอเค ให้เธอจัดการ ฉันวางใจที่สุดเลย <laughs> แหม ท่านประธานกู้ก็ กู้เสียวไป ฉันอยากรู้จริงๆเลย ว่าแกจะมีปฏิกิริยายังไง <laughs> ไม่ต้องหนีหรอกตอนนี้ไม่พ้นหรอกนะ ออกมาสนุกกันดีๆดีกว่านะ <laughs> นั่นสิแม่สาวน้อย มาเล่นกับพวกเราเร็วๆสิ ให้ตายเถอะ หลิวยี่หราน ให้ฉันกินอะไรก็ไปเนี่ยเธอทนไม่ไหวแล้วนะ ไม่รู้ว่าข้างนอกมีคนเฝ้าอยู่หรือเปล่านะ เกรงผัว อยู่ทางนั้น โดนหลอกจนได้โถ่เว้ย เร็วเข้า อีกนิดเดี๋ยวจะฟุบ เอ๊ะ แย่แล้ว เธอต้องถูกขืนใจที่นี่จริงๆเหรอ เอ๊ะ พวกแกเบื่อโลกกันแล้วใช่ไหม เอ๊ะ ปัง ถึงกล้าแตะต้องผู้หญิงของฉัน มานี่สิ ฟิว กูเสี่ยวไป ฉันมาสาย ขอโทษนะ ดีจังที่นายมา ใครเคยแตะต้องตัวเธอบ้าง เอ๊ะเอ๊ะ ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็คุณชายรองนี่เอง ถึงหลิวยี่ร้านจะไม่ได้สั่งอะไรไว้ แต่ดูท่าทางจะปล่อยคุณชายรองไปไม่ได้เหมือนกัน ก็แค่ลูกนอกสมรสที่ไม่เป็นที่ต้องการ ตายไปก็คงไม่เป็นอะไรหรอก ข่าวลือต่างบอกว่าคุณชายรองรวยเสน่ห์เอาแต่ใจ อวดดีที่สุด แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่นะ รู้ว่าฉันเป็นใครก็ดี ดีกว่าลงนรกไปก็ยังไม่รู้ว่าตายในมือใคร แกคิดว่าแกคนเดียวจะพายนั่นออกไปจากกำมือของพวกเราได้เหรอ ใครว่าฉันมาคนเดียวล่ะ ฟึบ เป็นไปได้ยังไง ว่าฉันอวดดีไม่ใช่เหรอ แล้วก็เคลียร์กันแบบคนอวดดีก็แล้วกันนะ อย่าให้พวกมันตายล่ะ ฉันจะให้พวกมันตายทั้งเป็น โอเค ฟุบ ทำไมพวกแกถึงได้คิดสั้นแบบนี้ ดันไปทำงานให้หลิวยี่หราน กับกู้เหยียนเจิง หาเรื่องตายชัดๆนะ คุณคือ คุณชายหมิง โห รู้จักฉันด้วยเหรอ โถ่เว้ย ไม่นึกว่ากู้เสี่ยวไปจะรู้จักกับพวกมาเฟียด้วย แต่ยังเป็นราชามาเฟียอย่างคุณชายหมิง พี่ครับ จะสนทำไมล่ะครับ ว่ามันเป็นใคร จัดการมันเลย พวก หุบปากแกไปเลย คุณชายหมิงครับ ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดโปรดยกโทษให้พวกเราด้วย ครั้งหน้าจะไม่ ยังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอ คนที่กล้าลงมือกับเสี่ยวซูซูอย่าว่าแต่กู้เสี่ยวไปเลย ฉันคนนี้ก็ไม่มีทางปล่อยพวกแกไปเหมือนกัน เออ จะทำยังไงกับคนพวกนี้ดีครับ ฉันจำได้ว่าคุณชายตรงที่อยู่ตะวันออกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่น่าสนุกอยู่พวกนึงนะ ส่งไปเป็นของเล่นของสัตว์พวกนั้นก็แล้วกัน เสี่ยวซูซูอย่าเป็นอะไรเลยนะ เธอต้องไม่เป็นอะไร คุณชายรองจะต้องช่วยเธอออกมาอย่างปลอดภัย ปัง ใครนะ คุณชายรองเสี่ยวซูซูเป็นอะไรเหรอคะ ถูกวางยานะ ฮะ หลิวยี่หรานนางงูพิษ ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ อย่าไป คู่เสี่ยวไป ไม่ต้องห่วง เธอปลอดภัยแล้ว ฉันไม่ไปไหนหรอกนะ จะอยู่เป็นเพื่อนเธอที่นี่แหละ โชคดีที่ซูโม่ได้เจอกับกู้เสี่ยวไป ทรมานจังเลย เป็นเด็กดี เดี๋ยวหมอก็มาแล้ว นอนสักตื่นเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ เอ๊ะ เอ๊ะ กู้เสี่ยวไป ฉันจะตายไหม ทำไม ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย <laughs> กู้เสี่ยวไป ฉัน ฉันทรมาน ช่วยฉันด้วย เออ อามิตาพุทธสิ่งที่ไม่ควรดูห้ามดู ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ปล่อยให้เธอถูกรังแกหรอกนะ อืม บอส หมอมาถึงแล้วครับ รบกวนทั้งสองคนไปรอที่ห้องรับแขกก่อนนะครับ ฉันอยู่เป็นเพื่อนยายนี่เอง ตาวจือเธอออกไปก่อนเถอะ ค่ะ เฮ้ย ก็ได้ ตงจือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นั่นสินะ ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยนะ แค่นี้ก่อนนะ บาย เกรก เสี่ยวซูซูเป็นยังไงบ้างหรอ ดีขึ้นมากหรอครับ ยาภายในร่างกายอาจจะต้องถึงพรุ่งนี้ถึงจะกำจัดออกได้หมด บอสอยู่เป็นเพื่อนข้างในครับ เสี่ยวซูซูที่น่าสงสารของผม เฮ้ย งั้นก็โชคดีไปที่บอสไปทันเวลา เห็นสภาพเสี่ยวซูซูเมื่อกี้นี้ก็เดาได้ว่าต้องโดนรังแกไปไม่น้อย ฉันไม่ปล่อยหลิวยี่หลานออกไปง่ายๆหรอก อย่าเพิ่งวู่วามนะครับ หลิวยี่หลานน่ะจะต้องมีคนหนุนหลังอยู่แน่ๆ คุณคนเดียวจงจะสู้ไม่ไหว ปอจะต้องแก้แค้นแทนคุณซูแน่ครับ ฉันรู้ คนที่หนุนหลังหลิวยี่หลานคงมีแต่กู้เหยียนเจิงหมอนั่น ไม่ต้องห่วง ฉันแตะต้องกู้เหยียนเจิงไม่ได้ แต่ฉันจัดการกับหลิวยี่หลานได้อยู่แล้ว คือ เออ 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 นี่ นี่ นี่ไม่ใช่โซฟาของเรานะ นายไม่มีเงินใช้คืนเหรอ ผมจะถือโซฟานี่เองครับท่านหญิง ทิงทิงทิง ทิงทิงทิง เสร็จหมดแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วง เรียบร้อย รับประกันว่าชาติเนี้ยพวกมันจะไม่ได้ยินชื่อซูโม่อีกเลย ดี ยายหนูน้อยเป็นไงบ้าง คงตกใจไม่น้อยสิท่า อืม เพิ่งสงบและหลับไปแล้ว ดูท่าที่นายเอาเงินของคุณปู่ไปสปอนเซอร์ครั้งนี้ทำให้กู้เหยียนเจิงช็อกเอาเรื่องอยู่นะ ถึงได้ลงมือกับซูโม่โดยตรง จะทำให้มันจ่ายค่าตอบแทนอย่างสาสม โอเค ฉันจะไปเที่ยวแล้ว นายไปอยู่เป็นเพื่อนยายหนูน้อยเถอะนะ ตีด พี่เหยียนเจิงล่ะ ไม่อยู่บ้านเหรอ คุณชายใหญ่มีเรื่องด่วนเข้ามาพอดี ไปที่บริษัทแล้วค่ะ รู้ละ เดี๋ยวเอานมมาให้ฉันด้วยนะ ชิ ถ้าหล่อนไม่ใช่ลูกสาวของตระกูลหลิว คุณชายใหญ่จะยังอยู่กับหล่อนอีกเหรอ อืม อย่าพูดมาก ทำงานเถอะ Red Emperor เอ๊ะ ที่นี่ เออ อย่าเข้ามานะ คุณเสี่ยวไปนายอยู่ไหนน่ะ แกรก ไม่ต้องกลัวนะ เซียวโม่ ฉันอยู่นี่ <laughs> น่ากลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวนะ มันผ่านไปแล้ว พวกมันจะไม่กลับมารังแกเธออีกแล้ว อืม <laughs> คือว่า เออ โทษทีที่ขัดจังหวะนะ มีใครทำกับข้าวที่ครัวหรือเปล่า เหมือนจะไหม้แล้วนะ แย่ละสิ โจ๊ก ฟุบ เก่งจริงๆเลยนะผู้ชายเธอเนี่ย ไปซื้อกับข้าวกับปลา กลับมายังทำอาหารให้เธอกินเองด้วย อย่าพูดบ้าๆนะเขาไม่ใช่แฟนฉันสักหน่อยนะ เขินอะไรเล่า เธอก็ยอมรับไปต่อหน้าผู้คนแล้วไม่ใช่หรือไง ทำไม หรือเธอไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเหรอ ฉัน ที่จริงเขาดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก แต่ว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่นะ ถ้าเกิด ทำให้ผิดหวังอีกจะทำยังไงล่ะ เธอมองสายตาที่คุณชายรองมองเธอไม่ออกเหรอ นั่นน่ะมีแต่ความรักนะ แต่ว่าเขาเป็นน้องชายของกู้เหยียนเจิง ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันจริงๆ จะกลายเป็นเรื่องซับซ้อนได้ ถึงเวลาฉันจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงล่ะ ฉันถามเธอคำเดียวนะ อะไรหรอ เธอชอบกู้เสี่ยวไปหรือเปล่า อืม เออ ฉัน